ที่ 23 เดือน 10 2564 นะครับฮานอยมัดรวมกันนะครับ วันนี้ผมให้ สองหางนะครับ ให้เลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่น เล่นอย่างมีสตินะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับ ขอกดถูกใจกดไลค์กด subscribe กดให้ผมด้วยครับ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสะพานให้ท่านไต่นะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ขอให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ นะครับผม เมื่อครับผมนะครับ ของผมจะมีขึ้นมีลงนะครับ ให้ท่านจับหลักเอาให้ได้นะครับ ผมเป็นให้แค่แนวทางนะครับ ก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดถูกใจให้กับผมนะครับ นะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็แจ้งเตือนกระดิ่งนะครับท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับ ก็โปรดพิจารณญาณนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ โปรดพิจารณญาณในทุกคลิปนะครับ ที่ผมโพสต์ไป นะครับ ท่าน กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอให้ท่านเฮงๆนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ